สบายดี
สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขูสุคนเด้อจ้า
พี่น้อง คนเด้อพี่น้อง
มื้อนี้นางน้อยก็เยอะมาลงโคกับอีแม่เด้อจ้าพี่น้อง เมนูของเฮามื้อนี้ก็คือ ต้มหอยหอม ก็คือต้มหอยหอมนั่นแหละพี่น้อง มันไม่ได้เพลอเป็นแปลงเลยมาเฮาไปเบิ่งกันเลย ก่อนอื่นเฮาก็ได้ต้มน้ำฮ้อนไว้แล้วก็เอาเบอร์ขี้หูดและเอาขิงเสิร์ฟเด้อจ้าพี่น้องโฮซิค่าป๊อป
หัวสีเคอร์นี่หัวขาตัวนี้
โฮซิเคอร์ มะขาม ต้มหอยหอมกินกับแจ่วส้มจ้า
เออไป ว้าย
เออเออ ว่า ตัวขับมาหอด
สี
ข้าคือ
สีเฮ้ย ใช้ได้ใช่ปะ
แล้วเป็นไงเลย
หลายเธอได้พี่น้องเอ้ย คนหลายคนเลยต้มหลาย
สาว แล้ว
เรียบ
มาแล้ววะ
เรียบร้อยค่ะล่น
ใส่เกลือใส่เป็นนัวให้มันนั่นน่ะเด้อพี่น้อง
เสิร์ฟแล้วตั้งแต่ต้มน้ำแล้วพี่น้อง
อัด
เพื่อมีเป็นการเสียเวลานาฬิกาของเฮาเฮาก็มาตำแจ่วส้มเลยจ้าพี่น้อง
นาฬิกาอีก
ตัวนี้เฮาตำมาเพกเซอร์เกิดเซอร์เป็กโนจ้า อย่าลืม อย่าขาดมะนาวเด้อจ้าพี่น้องแจ่วส้มมันต้องมีมะนาว
จ้า
<laughs> อีเมะก็เห็นเท่าตีนเนาะพี่น้อง เห็นเท่าตีนกับมือ
ฉันเราถั่วหน่วงคนนี้ อ้าวถั่ว
ล้างถ้วยน้อยแน่เอ้ยเนี่ยนะอีฮัน เฮากะมานะเนาะพี่น้อง อีเมะกำลังแก๊กเพิ่นไปหาเพลอหาพักโบ มาเซอร์พี่น้องเอ้ย มันจังแซ่บเซอร์หลายอันหลายอย่าง ต่อมากับพวกโบเซอร์แล้วก็ตัดเลยจ้าพี่น้อง มะนาวไส้พี่น้อง มักส้มน้อยส้มหลายก็เซอร์ได้ เพื่อมักส้มน้อยก็ เอเจ้าหวานเอา
ใส่น้อย
ใช่ไหม บัดเพิ่มมักส้มๆก็เซอร์หลายๆ
ไม่ตำน้อยแล้วเพราะว่า ไปกับกินเจลหมดละ
เพิ่มมีเป็นการเสียเวลานาฬิกาอีกเธอหนึ่งเฮาก็มาเบิ่งอัน เอ้ยไข่เพิ่นเปาะ หน่อไม้เนาะพี่น้อง เพิ่นหามาแต่บ้าน หามาฟะ แล้วแล้วจ้าเฮากำลังตักสะถ้วยเด้อจ้าพี่น้อง
ตัวนอนนอนเห็นปัญญาบุขี้คุยคุย
เมนูของเฮาก็ได้อันเดียวแต่ว่ามีหลายถ้วยหลายจาน
เพื่อว่าอะไรอันเดียวลูก
เอามาอย่างนี้
แจวปลาแดกนี่ลูกแจวปลาแดกกินกับต้มหน่อไม้
แจ่วปลาแดก กินกับต้นหน่อไม้
แจวส้มกินกับกับหอย
หอยผักกับเฮาก็ <laughs> มีเท่านี้อะพี่น้อง
พี่พี่ส่วนนี้ในลูกอยู่ในในนั้นมันเลือกกระโตกลูกมันเลือกกระโตก
โอ้มันเหลือกระโตกแล้วพี่น้องเอ้ยไม่มีมองไว้แล้ว
อืมเอาใส่ใส่บนอื่นก็ได้
หน้าตาของมันเด้อจ้าพี่น้องน่ากินน่ากิน
สบายดี
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
พี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อ
สบายดีมาทุกคนทุกคนมากินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ยมา
แซ่บ
มุกน้อยสบายดี
จะท่าข้าวใหญ่นี่เนาะพี่น้องมาตะบาน
พี่น้องมาจากบ้าน
เอาหอยมาเนาะ
ไปซื้อหอยมาฝากพี่น้อง
อืมเอาหอยหอมนี่
หอยหอม
กินบ้านนอก
แล้วก็ต้มหน่อไม้กับแจ่วปลาแดก
อย่าไปแด้
หอยหอยหอมพัด
กับเจียวส้ม
ครับอันนั้น กับแจ่วส้ม อ่ะของหอมกินเนื้อ
จะไม่ได้ลูกโคจะมีเมนูค่ะ
กินแล้วตัวเหรอ
โอ้น้ำมัน
อืม
นี่
อืม
มาเลย
โอ้แจวนี่ว่าคะแนน
อืม
ยาดิ
ตามแต่ละเทื่อเลยเนี่ยไม่ได้เบิร์กเนาะ อ่ะ พอกับแม่เอ้ยนั่งไงมานี่แหละพี่น้อง
ครับ อืม
บุหรี่ของต้นนาย
อืม
ตาเซิงเซิงเหรอ
จะได้ละหมาด
เยอะนะ
ได้ยัง
งามแล้วมึงเอ้ย
มันแล้ว
ซอยผมยาว
พอเอ้ยนั่งไงก็แม่เอ้ยนั่งไงก็มาอีกเลยพี่น้อง มันยังมันมันแต่เอาคนเจ็บไปของหมอมื้ออื่นนี่ก็สิพาครอบครัวของน้องชายไป โอ้มันหลาย เลยเด้บนถิ่มใส่
อืม
นี่เด้อ ถิ่มใส่นี่เด้อนี่เด้อ มันเจ็บมันเป็นก็เราโอ้ยเมื่อยเมื่อยเอาซื่อๆเลยพี่น้อง
อ้าแม่เข้าใจว่าอันนี้มันเลยวะ
อาหารบ้านๆพี่น้องเลย
โอ๊ยนะ
ลูก
โอ้คนเยอะ
อืม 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 อันนี้มันเยอะ อันนี้
ไม่ได้เลือกเขาเนี่ยคุณตา
อันนี้ไม่กินได้ ดูสีมัน มันจะกว่ากว่ากว่าเนื้อ
เรียบร้อย
รุดเก่าให้เธอก็เออมันรุด ตามไป เอาอยู่
อืม หมอนี่เฮ็ดเอาแล้วหมอนี่นี่อะไรอุ้มลูกกินข้าว
เนี่ยอุ้มเขาอิ่ม
เออเป็นปีนี้แหละ
มันไม่เคยเนี่ยอุ้มลูกเขาอิ่มเนาะ
ไผสิเคยไผก็บ่เคยคือกันแหละ
มาคุณอยู่ต้นป่า
พอแล้ว ออกความก่อนแล้ว
เน่ๆๆๆๆๆโอ้ยญาติไปดูเด้นั่นน่ะเด้เอาหน่อไม้นะให้นะ
มันรถเนาะ
อื ม
ได้
ได้
เอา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 
แล้วเรา
เออ
สุดท้ายจะเออ อันนี้จะบ้ามันกิน
จะกินบอกไข่ไง กินบอกไข่
ไข่ในตู้ไข่ในนั่นก็ได้อยู่ได้นี่
มันไม่จะต้มด้วย
ทอดก็ได้ เอาหน่อย
เลิกกิน
เด้เมื่อกี้อะไรเอาออก ไม่ยังหันเต็มปากมันค่ะเอาเข่าเลยได้ค่ะเอาแล้ว
เก่ง
โอ้ย
ขึ้นตรงนี้อย่างป้าสิ
ปากวางหน้าอ่อนหน้าอ่อนมันอ่อนนิดนะ
เนาะ โอ้ทาง
ปากกระป๋องหน้าเฮ้ยา เนาะปากกระป๋อง
แม่
กลัวไม่ค่ะกลัววะ
กินออก
ถ้าไปยังบ่ออกหรือแม่ยังออก
แซ่บพี่น้องไปหอยในห้องครับ ครับ
ทำไมก็ทำไมเซ่
ไม่ไหล อาหารบ้านๆมา แล้วแม่ต้มไข่กันเด้อ
น้ำมันก็ได้ ไข่ก็ไปแตะอยู่ในค่ะล้างด้วยความ
เมื่อจะได้กินเจ้าจีจะมี
หลักคือ
เพราะ
พ่อแล้วต่างว่าพี่น้อง
เดี๋ยวก็บอกมันอ่อน เปิด
ฮะ
เขามาได้
นี่ แม่ อยู่เยอะเลยพวก
พอก็ก็คิดมาแล้วกันพอ เนี่ยเบิ้ง
ถ้าลูกบ่อยากเลยลูกอยากแม่เลยลูกแม่สิกินเองนะลูก
กดแค่
บ่บ่บ่
เห็นบอกคือสุดท้าย
เนี่ยมืออื่นย่างสวยนะครัวเอามืออื่น ตัวได้จะจีบบ่ได้มากกว่าจีบใหม่นะ
อืม
จีบออกเบิกกว่า จีบไม่พอจะแล้ว
อืม
เบิ่งจีบต้องเลย เออ
เห็นบอกนี่สูตรของไอ้ไพ่เลย
อ๋อ
น้ำกดโคเก่ง
มีอ๋อเออ มันเปื่อย
มันสู้โพดบ่
เออ เอาต้มลูกคนละ ลงคนละปรุงเลย
อืมมันก็บ่สุกว่ะ
อืม ตรงเหลืองเนาะ
เออ ขออนุญาตมันบ่สุก
ไปเลยไม่สูง หอมเรือเขาปรุง
บ่แม่นสิสั่งหัวห่อแข้งเขาซื่อๆเนาะ
โอ้อ่ะ อ่ะ
อืมสนุกตรงนี้โอ้ย ครับ
ถึงหน้าไม่ได้
ข้างแล้วนังดิ
ถึงหน้าไม่ได้วะ
น่ากินแบบบ่ได้จี
โอ้ยอะไรเนี่ยกินข้าวนี่ปุ๊บปุ๊บ
คลิปนี้นางน้อยก็ขอลาไปก่อนนะจ้า
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนางใหญ่สาวผู้ไทยเด้อพี่น้อง
เบิ่งร้านแหนมเบิ่ง
ลาเด้อน้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ส่งสาวเลยพี่น้องเด้อขอบคุณขอบใจหลาย
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อช่องง่ายๆสาวผู้ไทยเด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย
บาย